สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel FatLoss หุ่นเป๊ะสุขภาพปัง ใครที่ผอมแต่มีพุงหยุดฟังก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งถอดใจในการมีหุ่นเฟิร์มกระชับหน้าท้องแบนราบนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ผมธาดา สวัสดีครับ
สายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องทราย เจอกันเช่นเคยนะครับ ในคอนเทนต์ดีๆที่จะช่วยให้เรามีรูปร่างและสุขภาพที่ดีได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธาดา นะคะ ก็วันนี้นะคะมาถึง อี พี แปด กันแล้วนะคะ ถ้าวันนี้คุณฟังจนจบนะคะ จะรู้เลยค่ะว่าใครก็ตามที่เป็นสายออกกำลังกายต่อเนื่องมาตลอด แต่ยังลงพุงอยู่นะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นเพรียวแบบเฟิร์มกระชับ และมีลอนกล้ามเนื้อมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ต้องมาฟังแขกรับเชิญของเราวันนี้เลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ ขอเชิญพบกับน้องอาร์ม พงษ์ดนัย ศิริเจริญกุลค่ะ สวัสดีค่ะน้องอาร์ม
สวัสดีครับน้องอาร์ม
สวัสดีครับพี่ทั้งสองท่านนะครับ ทั้งพี่ธดาและก็พี่ทรายครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องน้องอาร์มนะคะ แนะนำตัวนะคะ แล้วก็คุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของน้ำหนักให้ฟังกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับ ก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ ทำอาชีพเป็นครูสอนแอโรบิกนะครับ แบบฟรีแลนซ์นะครับ ทำมาแล้ว สิบสี่ ปีนะครับ สำหรับเป็นครูสอนเต้นแอโรบิก ก็เรียกว่าสอนมาตลอดนะครับ สัปดาห์หนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้า คลาสนะครับ เรียกว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายมาอย่างหนักด้วยนะครับ แล้วก็มาเมื่อสักประมาณ สาม ปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสครับเป็นครูสอนโยคะด้วยนะครับ เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยต้องออกกำลังกายให้ครบในทุกๆองค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการ cardio การ stretching ครับ จึงจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่ดีครับ และจากการที่เราออกกำลังกายมาตลอด สิบสี่ ปีนะครับ แล้วออกกำลังกายมาอย่างหนัก เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ได้อ้วนแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่หุ่นดี เรียกว่าเป็นคนที่ผอมแล้วลงพุงนะครับ ไม่เคยเฟิร์มเลย ชีวิตนี้ไม่เคยมีหุ่นมีรูปร่างที่ดีเหมือนคนอื่นเขาเลยนะครับ ทั้งที่เราออกกำลังกายมาอย่างหนักมากพอสมควรนะครับ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ศึกษาในเรื่องของโภชนาการมากพอสมควรนะครับ ทำให้เราแบบทานอะไรก็ได้ตามที่ใจเราอยากทาน เพราะเราคิดเสมอว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก่อนหน้านี้น้องอาร์มเคยอยากที่จะแก้ไขรูปร่างตัวเองด้วยการลดไขมันด้วยวิธีการไหนมาก่อนหน้านี้บ้างไหมครับ
จากปัญหาของตัวเองนะครับ อาร์มเองก็หาทางแก้ไขมาโดยตลอดนะครับ จนเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ประมาณกลางๆปี อาร์มก็ได้มีโอกาสเข้าโปรแกรมลดไขมันของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ดังที่ทุกคนรู้จักกันอย่างดีนะครับ ผลก็คือลดได้นะครับ จากดูจากดูได้จากรูปนะครับ จะเห็นว่าอาร์มผอมลงมากๆ ผอมจนแห้ง แห้งจนติดกระดูก เรียกว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นเหมือนโครงกระดูกเดินได้เลยนะครับ จากการที่เราลด ลดหุ่นลงได้ แต่สุขภาพไม่ดี เป็นคนที่ผอม แต่ก็ยังไม่ firm ไม่ดู healthy อันนี้อามเองไม่ทราบนะคะว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นั้นอาจจะไม่ได้ดี ไม่ได้คุณภาพหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะว่าโค้ชที่ train เราเขาไม่มีความรู้ด้านโภชนาการ แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ที่ดีมากเพียงพอครับ
ค่ะ แล้วทีนี้น้องอาร์มมารู้จักกับตัวโปรแกรม Reborn ได้ยังไงคะ และอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นมาตั้งใจลดอีกครั้งหนึ่งคะ
ก็หลังจากที่เราล้มเลิกโปรแกรมลดไขมันคอร์สนั้นไปนะครับ เราก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ กลับมาเข้าฟิตเนส กลับมารับประทานอาหารทุกอย่างตามปกติ ทำชีวิตประจำวันเหมือนเดิม ก็ออกกำลังกายที่ฟิตเนสนะครับ มาตลอด อยู่มาวันหนึ่งก็มีโอกาสได้รู้จักกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่มาออกกำลังกายด้วยกันอยู่เป็นประจำนะครับ ก็มาทราบทีหลังว่าพี่เขาเป็นคุณหมอนะครับ พอได้มีโอกาสพูดคุยกันถามไถ่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ทราบว่ามีปัญหาในเรื่องเดียวกัน มีปัญหาคล้ายๆกันเลยก็คือเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอด แต่หุ่นก็ยังไม่ดีนะครับ ไม่ firm ผอม แต่มีพุงเหมือนกันเลย มีห่วงยางที่ท้องเหมือนกันนะครับ และพี่เขาเนี่ยก็สนใจในเรื่องของโภชนาการที่จะลดไขมันอยู่พอดีนะครับ เขาก็เลยชักชวนอาไปฟังงานบรรยายอยู่งานหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของโภชนาการนี่แหละ ลดไขมันเลยนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าโปรแกรม Reborn อ่า นะครับ อามก็ไป ไปตามคำชักชวนแหละ แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจอะไร เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วที่เราได้มีโอกาสทดลองเข้าคอร์สเนาะ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยทำให้เราปิดใจไปอยู่พอสมควรนะครับ แต่หลังจากจบงานนั้นไม่นานครับ ที่เขาก็ทดลองเข้าคอร์สโปรแกรม Reborn ไปก่อนเรานะครับ ผลลัพธ์ออกมาคือที่เขามีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากๆนะครับ มีหุ่นที่ดีที่แน่น มีรูปร่างที่ firm มีกล้ามท้องซิกแพคชัดเจนมากขึ้นนะครับ ภายในระยะเวลาไม่นานนะครับ เราก็เลยเริ่มเปิดใจที่จะทดลองเข้าคอร์สโปรแกรม Reborn นะครับ ก็เลยทำให้มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากการที่เราเห็นผลลัพธ์ของคนที่ใกล้ตัวของเราก่อนครับ
ถ้าอย่างนั้นอะไรคือเคล็ดลับที่น้องอาร์มใช้ตลอดในการเข้าโปรแกรม Reborn ครับ
อาร์มจะบอกว่าอาร์มเป็นคนที่จริงจังนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในในในการที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนการเข้าคอร์สนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่ครั้งก่อนนั้น จนกระทั่งถึงครั้งครั้งนี้นะครับ ที่เป็นโปรแกรม Reborn เนี่ย อาร์มก็ปฏิบัติตามโปรแกรมอย่างเคร่งครัดนะครับ แบบเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เชื่อฟังโค้ชนะครับ โค้ช train เรามาอย่างไร เราก็ทำตามนะครับ อะไรที่ทานได้เราควรทาน อะไรที่ไม่ควรทานเราก็งดนะครับ เราก็เลิก อะไรที่ควรเติม ให้ร่างกายเราดีมากขึ้นเราก็ต้องเติม พร้อมกับโค้ชก็ได้ train ให้อาร์มได้เรียนรู้ในเรื่องของโภชนาการควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นข้อแตกต่างจากครั้งที่แล้ว ทำให้อาร์มได้มีข้อมูลที่ดีมากขึ้นนะครับ มีความรู้ที่มากขึ้นว่า เอ๊ะ อย่างมื้อเช้าเนี่ย เราควรทานหลังจากที่เราตื่นนอนมาไม่เกิน สามสิบ นาที เพื่อเร่งให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเรามันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เราก็ทำแล้วก็รู้แล้วก็ปฏิบัติตาม มันก็เลยได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆเลยครับ
ค่ะ หลังจากที่ได้ผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้นะคะ ยังไงให้น้องอาร์มสรุปผลประกอบการให้ฟังกันหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็ฝากข้อคิดให้กับเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ
ครับ สำหรับผลประกอบการของอาร์มนะครับ จากอาร์มที่เป็นคนที่ไม่ได้อ้วนอยู่แล้วนะครับ ดูได้จากรูปด้านซ้ายนะครับ Body Fat ก็เลยลดลงไม่ได้เยอะอะไร ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสาระสำคัญอะไรมากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับอาร์มนะครับ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือไขมันช่องท้องครับ บริเวณหน้าท้องหรือบริเวณพุงของเรานี่แหละ หรือที่เรียกว่า visceral fat นะครับ มันลดลงอย่างชัดเจนมากๆนะครับ จากเดิมที่มีค่าอยู่ที่เจ็ด ปัจจุบันก็ลดลงมาเหลือหนึ่ง แล้วก็เรียกว่าเป็นแบบหนึ่งตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับ ไขมันในช่องท้องเนี่ยก็หายไปหมดนะครับ ไขมันที่สะสมตามอวัยวะภายในก็หายไปหมดนะครับ ซึ่งมันทำให้รูปร่างของเราเฟิร์มมากขึ้น มีกล้ามท้องที่ชัดเจนนะครับ มีกล้ามเนื้อตามลำตัวแขนขาอกไหล่ชัดเจน และที่สำคัญก็คือมันทำให้เราปลอดภัยจากโรคเสื่อม โรคอันตรายต่างๆ ที่เกิดจากภาวะไขมันในร่างกายนะครับ ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงสมกับชื่อโปรแกรม Reborn จริงๆเลยครับ สิ่งที่อยากจะฝากให้กับทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะลดอะไร บางครั้งเราอาจจะลดผิด ซึ่งสิ่งที่มันหายไปจากการลดของเรา มันอาจจะเป็นสิ่งที่ร่างกายไม่ควรเสียมันไปนะครับ เป็นสิ่งที่ร่างกายควรเก็บรักษาไว้ แต่ถ้าเมื่อที่เวลาเรารู้ว่าเราควรโฟกัสว่าเราจะลดอะไร เราจะสามารถลดได้อย่างถูกต้อง เมื่อเราลดได้อย่างถูกต้อง ร่างกายรูปร่างของเราก็จะดีและพัฒนาได้มากขึ้นนะครับ ทำให้เรามีชีวิตที่ดี มีสุขภาพ มีรูปร่างที่ดีครับ
นะครับฟังแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าโหได้ไอเดียเลยนะครับเราได้แรงบันดาลใจเลยสำหรับใครก็ตามนะที่วันนี้อาจจะไม่ได้อ้วนนะครับแต่มีพุงอยู่ผมเชื่อว่าวันนี้ฟังน้องอาร์มแล้วนะครับน่าจะได้ไอเดียในการที่จะไปสร้างรูปร่างที่ดีกับตัวเองได้เลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณน้องอาร์มมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องอาร์มมากๆนะคะ
ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ ที่ให้อาร์มได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ครับ
ค่ะ แล้วยังไงนะคะ สำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กับ YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ FatLoss หุ่นเป๊ะสุขภาพปัง ที่จะมีคอนเทนต์ดีๆ ที่เป็นประโยชน์ในการลดไขมันของร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อให้ได้รูปร่างที่ดีและสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะ
และแน่นอนครับเช่นเคยนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ใน Facebook กลุ่มปิดนะครับสามสิบวันหุ่นเป๊ะสุขภาพปัง by RNE Reborn Club นะครับแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ